ไม่สู้เลย
โนรายุทธสุราษฎร์ถูกหมัดนะ
น่าจะโดนไม่ทันได้เห็นเหมือนกันเมื่อกี้
พูดจริงแต่ไม่นาตายก็อยู่เลยยังไม่นอนนอนไหนนะ
อ๋อ
เอา
ตักเลยนะ
ไม่สู้อะไรอีกนี่
ล้มถึงที่เรียนได้ได้เวลาผมเดินไปลงปอกปอก
เป็นไงบ้าง
แก้ทางมาดีครับ
ดุ้งเลย
แก้ทาง
รอบนึงก็ดุ้งดี
อ๋อนี่ก็ชนะมีแก้ทางมาไงเตรียม
เตรียมตัวมาดีครับ
บอกเราเบิ้ลเยอะหน่อย
แล้วเตรียมเตรียมอะไรเตรียมหมัดหรือเตรียมอะไรที่
ก็
ถึงเรา
เตรียมรอบวกหมัดรอ
อ๋อรอบวกเลยอันนี้ตั้งใจเลยเราบวกเลยนะ
รอจังหวะมันเข้ามา
อ๋อเราจังหวะ
จังหวะเขาเข้าหมัดก็ชกตก
เหรออ๋อหมัดก็ชอบคือเราโอ้แสดงว่า แสดงว่าศึกษาทางมาเลยเนี่ยหมัดก็ชอบสวนเลย ได้ผลเลย ได้ผลเลย โอ้โหนี่เข้ารอบ
ยก
ได้ได้สบายกว่าที่คิดนะ
เพราะไม่
สบายกว่าที่คิดนะ
ยังไม่ทัน
ยังไม่ทันเก็บตัวโอ้นี่ happy เลย เอ้ยแต่ยังไม่รู้ว่าเข้ารอบเข้ารอบแล้วใช่ไหม
เข้ารอบแล้วครับ
ยังยังไม่รู้ว่าจะเจอใคร
ใช่ครับรอจับฉลาก
รอจับฉลากยังไม่รู้ว่าจะเจอใครอะ
ไม่กลัวแล้วเจอกัน
ไม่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 กลัว
กลัวอย่างเดียวกลัวไม่ได้ชก
อ๋อละ
อยากเจอไอ้ไม้สังหาร
ละ
เจอก่อนเขาเลย
อ๋อนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสครับเห็นว่าคนชนะก็เป็นยังไงครับ
มันเนี่ย
แล้วอยากเจอใครอะใจใจอยากเจอใครที่ดูดูมาดิกลัวใคร หรือว่าไม่กลัวใคร
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยอ๋อ
ไม่กลัวใครกลัวเป็นไข้อย่างเดียว
ใครนะ
กลัวเป็นไข้อย่างเดียวตอนนี้
อ๋อกลัวเป็นไข้อย่างเดียว
ที่เหลือไม่กลัวใคร
ไม่กลัวใครกลัวไข้
กลัวเป็นไข้อย่างเดียว
อ่า
ก็รักษา
แล้วเป็นไงมีใครอัดฉีดอะไรป่ะ
ก็มีเซียนเอกปัตตานีครับ
ให้มาเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นครับ
ฮะ
ทั้งหมดก่อนต่อยอาชีพมาทั้งหมดเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบาทโอ้โห happy เลยเจ็ดหมื่
ครับที่มาครับ แล้วก็ความใฝ่ฝันของเขาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองผมก็สะสมให้เขาอยากได้ทองสามบาทครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาวันนี้ถ้าชนะเขาก็จะได้สะสมเป็นทองสามบาท วันนี้เขาก็ได้ทองสามบาทในตัวของเขาแล้วที่ความใฝ่ฝันเขาตั้งใจครับได้
อันนี้ทองสามบาทนี่เกี่ยวกับเจ็ดหมื่นป่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวโอ้ทองสามบาทเจ็ดหมื่น
เพราะค่าตัวให้หมดเลยครับใครนี้ครับ
ค่าตัวให้หมดอีก
ครับเงินอัดฉีดค่าตัวให้หมดเลยครับ
มีหน้าอย่างนี้อยากจะชกเดือนละกี่ครั้งนะอ๋อมีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับคุณชนะครับ โอเคอ่ะมีอะไรฝากบอกแฟน
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ วันนี้ทำได้แล้วครับฝากติดตามไว้ต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงครับเป็นที่ต่อไปแล้วครับ
ๆโอเค โอเค สุดยอดเลยครับครับผม